สิบ สิ่งที่ผมทั้งชอบและไม่ชอบสำหรับ Accord Gen สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo EL สองพันยี่สิบสอง มีอะไรบ้าง เราลองมาฟังกันครับ สวัสดีครับผมโอมคน Rock รถ ช่องที่พูดถึงเรื่องคน รถยนต์ และดนตรี Rock ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลังใช้ไป หนึ่ง ปีนะครับ Accord คันนี้ผมชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ แบ่งเป็น ห้า สิ่งที่ผมชอบ แล้วก็ ห้า สิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ เนื่องจากแดดมันร้อนนะครับ แล้วก็กล้องมันจะตัดนะครับ ถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินไป เดี๋ยวผมขอเข้าไปถ่ายในรถนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันต่อในรถเลยครับผม
โอเคครับ เราก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับ เมื่อกี้หายไปตัดผมมานะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึง ห้า สิ่งที่ผมชอบก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อแรกเลยครับ สิ่งแรกที่ผมชอบเลยก็คือ exterior และ interior ครับ หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกกับภายในของรถครับ คือมันดูสปอร์ต ดูภูมิฐาน ดูวัยรุ่นหน่อยครับ Accord Gen ก่อนๆจะดูแก่ๆ ดูมีอายุนะครับ คนขับก็จะดูภูมิฐานแบบมีอายุนะครับ แต่ Gen สิบ นี้เราจะดูภูมิฐานแบบวัยรุ่นครับ เพราะว่าผมก็อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ผมก็ไม่อยากขับรถที่มันดูแก่ ผมก็เลยชอบรูปลักษณ์ภายนอกของรถคันนี้ครับ คือมันจะดูมีเส้นสายที่สปอร์ต ได้กลิ่นอายของรถสปอร์ต เจ ดี เอ็ม ของ Honda อย่างตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ ผมบอกว่าได้กลิ่นนะครับ ผมต้องย้ำนะครับคำว่าได้กลิ่นไม่ได้หมายความว่าเหมือนนะครับ ได้กลิ่นความสปอร์ตมาจาก เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ มีเส้นสายบางจุดที่มีความใกล้เคียงกันนิดหนึ่ง แต่ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเหมือนนะครับ และรถก็มีกลิ่นอายของรถยุโรปอยู่บ้างนะครับ ข้างหลังมันจะคูปนะครับ ได้กลิ่นอายพวกรถ บี เอ็ม นะครับ ย้ำนะครับว่าได้กลิ่นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเหมือนนะครับ มองข้างๆดูมีความหรูหรา ด้านหลังก็มีความสวยงาม แต่ด้านหน้าจะมีความสปอร์ตครับ แล้วรถก็มีขนาดที่ใหญ่นั่งสบายขับสบายครับ ขับทางไกลนี้นิ่งมากๆครับ และภายในก็เป็นหนังนะครับ สีน้ำตาลออกเลือดหมูนะครับ สวยงามมาก สปอร์ตมากๆนะครับ ภายในของ Accord Gen สิบ ปี ยี่สิบสอง นะครับ ปีแรกๆมันจะเป็นสีดำนะครับ แต่มาท้ายของ Gen สิบ นะครับ Minor Change ก็จะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้น ราคาเพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับ แต่ได้อะไรขึ้นมาหลายอย่างมากๆครับ คุ้มค่ามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับ คนนั่งข้างๆ คนนั่งข้างหลังสบายหมดเลยนะครับ เพราะว่ารถมันใหญ่ครับ เป็น D segment ถัดมาครับ อย่างที่สองคือ Option ครับ รถมีอะไรให้เล่นเยอะเลยครับ พวก Adaptive Cruise Control Lock Lane ปรับระยะห่างจากคนหน้า อะไรต่างๆก็สามารถกดได้ที่พวงมาลัยได้เลยครับ มีแอร์แยกโซน มีอะไรต่างๆเยอะอยู่นะครับ มันทำให้สะดวกสบายครับ ถัดมาครับ อย่างที่สามคือพละกำลังในการใช้ในเมืองครับ คือมันเพียงพอมากๆเลยครับสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Turbo ครับ เวลาเร่งแซงในเมืองหรือว่าอยากจะมุดบ้างอะไรแบบนี้นะครับ รถมันไปได้ครับ ขับสนุกมากๆครับ กดโหมดสปอร์ตเร่งได้ตามที่ใจอยากจะไปครับ ไม่พุ่งเร็วเกินเหมือนรถไฟฟ้า แต่ก็ไม่ช้าเกินไปเหมือนอีโคคาร์ปกติครับ ขับในความเร็วสูงก็รู้สึกถึงความมั่นคง ไม่เหมือนตอนขับรถความเร็วสูง ตอนผมขับซิตี้มันจะรู้สึกเหมือนรถมันจะปลิวอะครับ แต่คันนี้มันรู้สึกยึดเกาะถนนได้ดีครับ ถัดมาครับ ข้อที่สี่คือขับสบายมากๆครับ โดยความที่มันใหญ่แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ รถมันมีอัตราเร่งที่ดีเกาะถนนทำให้เราขับสบายมากๆ โดยเฉพาะมีโหมด Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มันก็ทำให้เราขับทางไกลขับทางตรงได้สบายครับ ที่นั่งก็นั่งสบายครับ เบาะด้านข้างก็มีปีกรับพอดีตัวผมเป๊ะๆเลยครับ คือโค้งซ้ายโค้งขวา มันจะติดปีกเบาะพอดีครับ เบาะมันโอบรับผมพอดีเป๊ะเลย ผมชอบมากๆครับ มันก็เลยรู้สึกถึงความสะดวกสบายในการขับครับ ถัดมาอย่างที่ห้า อย่างนี้ผมชอบมากๆเลยก็คือแอร์ครับ แอร์แยกโซน อันนี้ธรรมดาครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมากๆคือแอร์มันมีความร้อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดแอร์แบบ high ตอนหน้าหนาวครับ เปิดแอร์แบบ high ปุ๊บ ผมจะชอบเอามือไปอังกับแอร์ครับ เพราะว่าตอนหน้าหนาวมือเราจะเย็นใช่ไหมครับ แต่ Accord มันจะปล่อยลมร้อนออกมาด้วยครับ ผมก็จะชอบเอามือไปอัง จะได้มือจะได้อุ่นครับ มันจะมีลมร้อนออกมาด้วยครับ ผมชอบมากๆครับ แล้วก็เรื่องความเย็น แอร์เย็นฉ่ำมากๆครับ เปิดแค่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศานี่เย็นแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Tesla Model สาม ของผมนะครับ ต้องเปิด ยี่สิบจุดห้า องศาครับ ถึงจะเย็น อันนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า องศาเย็นแล้วครับ ต่ำกว่านั้นนี่คือหนาวแล้วครับ ก็จบกันไปครับสำหรับ ห้า สิ่งที่ผมชอบนะครับ ถัดมาครับ ห้า สิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างครับ เริ่มอย่างแรกเลยก็คือ แม็ก ครับ แม็ก มันไม่สวยมากๆเลยครับ ผมไม่ชอบแม็กมากๆเลยครับ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยน คำตอบคือรถคันนี้ใช้กันสองคนครับ ผมใช้กับแม่นะครับ ถ้าผมเอาไปแต่งแม้แต่นิดเดียวแม่ผมจะไม่ขับนะครับ ผมก็เลยไม่แต่งครับ กลัวแม่ไม่ใช้ครับ ผมก็เลยไม่สามารถเปลี่ยนแม็กได้ครับ แต่ Accord Gen สิบ เป็นรถที่มันน่าแต่งมากๆเลยครับ แล้วแต่งขึ้นมากๆด้วยครับ ลองไปดูพวกที่แต่งรถนะครับ เขาแต่งกันได้เท่มากๆครับ รถจะดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากๆเลยครับ ถัดมาอย่างที่สองที่ผมไม่ชอบคือ กล้องครับ คุณภาพภาพของกล้องแย่มากๆครับ สมกับเป็นญี่ปุ่นเลยนะครับ รถญี่ปุ่นส่วนใหญ่กล้องมันจะไม่ชัดนะครับ ถ้าเป็นรถจีนโอ้โห กล้องนี้ชัดแจ๋ว หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่เป็นรถญี่ปุ่นนี้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี อะครับ กล้องไม่ชัดเลยภาพแตก มองกลางคืนยากด้วยครับ อันนี้ผมไม่ชอบมากๆครับสำหรับกล้อง มันไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ถ้าเป็นรถจีน Eco Car ก็มีแล้วนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่คันนี้คันอย่างใหญ่ D segment ราคาล้านห้า แต่ไม่ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้โคตรน่าเสียดายเลยครับสำหรับ Accord Gen สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo EL ถัดมาอย่างที่สามคือจอครับ จอมันช้ามากๆครับ ทัชอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยติดมือครับ ถ้าไปดูจอของ Tesla นี่โอ้โห ลื่นติดมือทำอะไรก็สบายไปหมดนะครับ แต่จอ Accord นี้โอ้น่าเสียดายมากๆครับ รถล้านห้าครับ ทั้งกล้องทั้งจอแย่มากๆครับ น่าเสียดายมากๆครับ ด้วยความที่ราคามันค่อนข้างจะสูงหน่อย ก็น่าจะใส่อะไรที่มันดีขึ้นมากว่านี้หน่อยครับ ทั้งๆที่มันไปเพิ่มต้นทุนไม่เยอะเท่าไหร่ครับสำหรับจอกับกล้องรวมกันก็ไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับ น่าเสียดายมากๆสำหรับ Accord Gen สิบ ครับ ถัดมาสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างที่สี่เลยก็คือ Adaptive Cruise Control ครับ คือมันก็ดี มันสะดวกสบาย แต่ปัญหาก็คือเวลาเราล็อกเลนแล้วอะครับ บางทีมันจะขับเป็นงูอะครับ คือมันจะขับเอียงไปซ้ายเจอเส้นปุ๊บ มันก็จะหักขวา เจอขวาเอียงเส้นปุ๊บ มันก็จะหักซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลยก็คือ สมมุติมันมีสองเลนนะครับ เราอยู่เลนขวาขับตามคันหน้าที่ความเร็ว สามสิบ Adaptive Cruise Control ก็จะอยู่ที่ สามสิบ ใช่ไหมครับ แต่เราตั้งไว้ที่ แปดสิบ พอคันหน้าหักหลบออกไปทางเลนซ้าย รถเราอะครับ มันจะชูดความเร็วจากความเร็ว สามสิบ ให้ไปถึงความเร็ว แปดสิบ ให้เร็วที่สุดครับ อันนี้ผมไม่ชอบเลยครับ รถมันจะพุ่งเหมือนเรา kick down อะครับ แทนที่จะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเหมือนตอนเราเหยียบคันเร่งปกติครับ อันนี้ไม่ชอบเลยครับ แล้วก็เวลาจอดติดไฟแดงใช่ไหมครับ เราขับไป แปดสิบ แล้วรถคันหน้ามันจอดอยู่นิ่งๆ แทนที่มันจะค่อยๆเบรกตั้งแต่ไกล มันไปเบรกเอาจ้อๆ แล้วเราจะได้ยินเสียงล้อเบียดถนนเลยครับ อันนี้ไม่ชอบมากๆเลยครับ ถ้าเป็นของ Tesla มันจะลดความเร็วในระยะที่ไกลกว่านี้ครับ แล้วมันจะ smooth มาก แต่ Adaptive Cruise Control ของ Accord Gen สิบ ภาษาอีสานผมเรียกว่าเบรกหัวสักครับ คือมันจะเบรกปึ๊บเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็น่าเสียดายครับ อยากให้ Honda พัฒนามากกว่านี้นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control นะครับ ถัดมาอย่างสุดท้ายครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเสียงจากภายนอกครับ รถคันนี้เสียงเข้ามาแล้วได้ยินชัดเจนมากๆครับ ผมเคยขับรถไปตอนดึกๆ ประมาณตีสองตีสามครับ ขับอยู่ดีๆ ได้ยินเสียงคนร้องเพลง ผมนี่อย่างหลอนเลยครับ เฮ้ย ใครมาร้องเพลงในรถผมวะเนี่ย ผีหรือเปล่า ผมก็ขับไป เฮ้ย อะไรวะ เสียงมาจากไหน สุดท้ายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามข้างหลังร้องเพลงมาค่อนข้างไกลนะครับ แต่เขาร้องเสียงดัง แล้วมันเข้ารถผม ผมนี่อย่างหลอนเลยครับ เสียงมันเข้าดังมากๆเลยครับ อันนี้ก็น่าเสียดายครับสำหรับรถราคาล้านห้านะครับ เก็บเสียงมาไม่ค่อยดีเลยครับ แล้วก็มีตอนหนึ่งครับ ผมจอดไฟแดงอยู่ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สามีภรรยาจอดอยู่ข้างๆ เขาคุยซุบซิบกันเบาๆ ผมยังได้ยินเลยครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะพูดว่าผมไม่ชอบก็ไม่ได้นะครับ คือรถมันใหญ่ครับ ตอนจอดเข้าห้างจอดลำบากครับ แต่จะพูดว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันผิดที่ผมเองครับ ที่จอดไม่เก่งเองครับ ไม่ควรจะเอาไปรวมในสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ แต่ Honda ก็ผิดเหมือนกันที่ไม่ใส่ สามร้อยหกสิบ องศามาให้ครับ ทั้งที่รถราคาล้านห้า น่าเสียดายมากๆครับ โอเคครับ เราก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ สิบ สิ่งที่ผมไม่ชอบของ Accord Gen สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo EL สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ